ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ AirLumba ออกสินค้าใหม่ นี่คือ AirLumba ToGo รุ่นยอดนิยมมาพร้อมกับสีเทาใหม่ สีเทาใหม่ก็มาพร้อมกับการฉลองการทำธุรกิจครบ 60 ปีของ Toyota ในประเทศไทยนะครับ เพราะว่า AirLumba เป็นอุปกรณ์ตกแต่งแท้ของ Toyota นะฮะ การรับประกันคุณภาพของตัวสินค้าผ่านตามมาตรฐานของ Toyota เลยนะครับ และ AirLumba ใหม่สามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่น ใช้ได้กับคนทุกเพศทุกวัยนะครับ วันนี้ผมจะรีวิวในฐานะคนที่ใช้งานจริงเหมือนกันนะครับ ใช้งานมาตั้งแต่ที่ยังเป็นสีดำแล้วก็สีเบจเดิมนะผมเคยใช้จนถึงรุ่นท็อปเขาเลยก็คือรุ่น Pro Expert และมาวันนี้สีเทาใหม่มาแล้วนะฮะ การจะจับคู่กับภายในของรถเราเนี่ยดูแล้วไปได้กับทุกเฉดสีเลยนะครับ การติดตั้งก็ง่ายก็เลยเป็นที่นิยมนะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 3,990 บาท และราคาเพียงเท่านี้ผมบอกเลยว่าถูกมากนะครับ แลกไม่ได้เลยกับสุขภาพหลังของเรานะครับ คนที่เริ่มมีอาการปวดหลังแบบผม หรือแบบหลายๆ คนจะรู้นะฮะบอกใครก็ไม่มีใครเข้าใจนะครับว่าปวดหลังเนี่ยมันเป็นยังไง แค่รู้ว่าต้องเดินทางไกลเมื่อไหร่ ต้องขับรถเป็นระยะทางไกลๆ หรืออยู่บนรถนานๆเนี่ย มันก็เจ็บแปรบขึ้นมาที่หลังแล้วนะครับ ยังไม่ต้องสตาร์ทรถเลยนะครับ และ AirLumba ToGo ช่วยดูแลหลังเราได้อย่างไร เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยนำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ดูแลผู้ป่วยผ่าตัดหลังนะฮะเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ เรียกว่า Air Motion Technology ข้างในตัว AirLumba ToGo จะมีวัสดุเก็บกักลมอยู่ ซึ่งวัสดุตัวนี้ก็เป็นวัสดุทางการแพทย์ และก็ปริมาณลมที่เขาใส่มาเนี่ยถูกคำนวณมาแล้ว ยิ่งน้ำหนักตัวเราเนี่ยเยอะเท่าไหร่กดลงไปในตัว AirLumba ToGo นะครับผลที่ได้ก็จะมากตามเท่านั้นนะฮะถ้าคนตัวเล็กบางๆ ก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยไม่ได้นวดอะไร นั่นน่ะดีแล้วนะเพราะว่าคุณดูแลตัวเองดี โดยพื้นฐานก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องปวดหลังเหมือนคนที่เริ่มเจ้าเนื้อแบบพวกผมนะครับ แต่คนผอมคนตัวบางก็ใช้ได้ จะช่วยลดความเมื่อยล้าของตัวกล้ามเนื้อหลังเวลาเดินทางไกลนะฮะจัดรูปทรงหลังก็คือกระดูกสันหลังเนี่ยคุณจะอยู่ใน S shape ตลอดเวลาที่ขับรถตรงนี้เนี่ยจะทำให้คุณไม่เมื่อย วิธีการติดตั้งง่ายมากครับ เพียงแค่ถอดหมอนรองศีรษะออก สวมลงไปกับแผ่นปรับระดับ และสวมกลับเข้าไป และนำปลายด้านล่างเก็บเข้าไปใต้พนักพิง ดึงให้ตึง ให้สังเกตแท็กตัวหนึ่งที่เขียนว่า waistline ตัวนี้เนี่ยจะต้องอยู่ในระดับเดียวกับสะดือหรือรอบเอวของเรา จะเป็นตำแหน่งที่ถูกต้อง ตัว AirLumba ToGo จะช่วยกระจายแรงกดที่จะทำอันตรายต่อหลังของคุณได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อย่างผมติดตั้งไปแล้วเนี่ยผมก็จะเลือกตำแหน่ง waistline ที่เหมาะสมกับตัวผมเอง แต่เมื่อคนอื่นขึ้นมาขับแล้ว มันอาจจะไม่ตรงนะฮะ อย่าเพิ่งบอกว่ายุ่งยากนะครับ ถ้าเปลี่ยนคนขับเราจะต้องมาปรับระดับทุกครั้งไปไหม ถ้าขับแบบประเดี๋ยวประดาวเนี่ยใช้ได้ครับ ตัว waistline จะสูงต่ำกว่าแนวเอวของเราสักเล็กน้อยไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าเกิดต้องเดินทางไกลเมื่อไหร่ ผมก็อยากจะให้ปรับ waistline ให้ตรงกับตำแหน่งเอวของคนขับมากที่สุด มันจะได้มีประสิทธิภาพในการปกป้องหลัง ผมติดไปตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่ามันจะตรงกับเอวของผมไหม ผมก็ต้องลองนั่งสักทีหนึ่ง แล้ววัดกะระดับนะครับ ตอนนี้ผม วัดคร่าวๆนะครับ แท็กตัว waistline ต่ำกว่าสะดือผมไปหน่อยนะเพราะว่าผมสูงประมาณ 180เซนติเมตรผมก็ต้องขยับมันขึ้นนะราวสัก3เซนติเมตร วิธีการปรับนะฮะ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องถอดออกมาทั้งหมดนะครับ ขยับ ดึงปลายออกมา แล้วก็มาปรับที่ตัวปรับระดับตัวนี้เห็นไหมฮะ ยกมันซะหน่อยมันสามารถดึงขยับขึ้นมาได้ง่ายมากๆ เมื่อได้ในระดับที่ต้องการแล้วนะฮะเราอาจจะ mark ไว้นำปลายของตัว AirLumba ToGo สอดเก็บเข้าไปใต้พนักพิง แล้วก็ลองนั่งวัดดู ตอนนี้พอดีละ นี่คือตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ แรกๆ ทุกคนนะครับที่นั่ง ทับไปบนตัว AirLumba ToGo จะรู้สึกยังไม่ค่อยชินนะฮะเพราะว่ามันเหมือนมีใครมาคอยนวดคลึงหลังเราอยู่ แต่พอใช้งานไปสัก 2-3 วันบอกเลยว่าติด นั่งตรงไหนแล้วไม่มี AirLumba ToGo นะ จะคิดถึงหรือว่าเปลี่ยนรถจะต้องแบบถอดจากรถคันหลักที่เราใช้พกติดตัวเนี่ยเอาไปใส่ในรถคันใหม่ นอกจากจะติดกับรถได้ทุกรุ่นแล้วนะฮะ รถที่มีที่นั่งเยอะๆ อย่าง Toyota Veloz เป็นเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่ง สามารถติดตั้ง AirLumba ToGo ได้ถึง 7 ที่นั่งตามตำแหน่งหัวหมอนเลยครับ ขอเพียงแค่มีตัว hanger ก็คือหมอนรองศีรษะสามารถถอดออกได้ ก็สามารถติดตั้งตัวแผ่นปรับระดับของ AirLumba ToGo ใช้งานได้ทุกที่นั่งเลยนะครับ คือถ้าคุณซื้อรถป้ายแดงแล้วสั่งเซลล์ว่าเลือกติดตั้ง AirLumba ToGo มาให้ ตรงนี้พิเศษเลย จะได้การรับประกันคุณภาพเทียบเท่ากับรถใหม่ของ Toyota เลยก็คือ 3 ปีแสนโลเหมือนกันเลยนะฮะแต่ถ้าคุณรับรถไปแล้วอย่าง Veloz เนี่ยหรือรถโมเดลอื่นๆของ Toyota ทุกโมเดล คุณไปซื้อ AirLumba ToGo ตามหลังนะครับ ที่ศูนย์บริการของ Toyota หรือช่องทาง Official ทั้งในตัว Shopee และ Lazada เนี่ย คุณจะได้การรับประกันคุณภาพ 1 ปี ในอนาคต Toyota Veloz จะมี AirLumba รุ่น Pro Expert เข้ามาเพิ่มเหมือนกันนะครับ ซึ่ง Toyota Veloz จะติดตั้ง Pro Expert ได้ 1 ตำแหน่งในตำแหน่งคนขับ ราคาเพียงแค่ 49,000 บาทเท่านั้น พูดถึงการใช้งานที่ผิดประเภท แล้วก็ทำให้มันเสียหายได้นะครับตัว To Go แล้วก็มีการนำมาเคลมกับทาง AirLumba นะฮะหลายๆคนติดตั้งผิดนะฮะผมติดให้ดูเมื่อกี้ดูแล้วไม่น่าติดยาก แต่พอผมฟังแล้ว ก็ติดผิดพลาดได้เหมือนกันนะครับ เวลาที่คุณซื้อรถป้ายแดงก็มักไม่มีปัญหา เขาติดตั้งมาให้ มันก็จะต้องติดถูก มันจะผิดก็ต่อเมื่อ คุณใช้งานแล้วมันเลอะจริงๆเลอะเนี่ยเช็ดได้นะครับเอาผ้าชุบน้ำเช็ดแต่หลายคนอาจจะเลอะในแบบว่าต้องซักเลยเมื่อนำกลับมาใส่ใหม่ มักจะใส่ผิด นะ แล้วผมรู้มาว่าผิดกันเยอะมากเดี๋ยวผมทำให้ดูเขาติดผิดกันยังไงนะครับ เวลาที่ถอดออกมาแล้วไปซักกลับมา เมื่อใส่กลับเข้าไป สอดขึ้นไปตรงๆที่ช่องด้านหน้า แล้วก็สอดกลับลงมา เพื่อเก็บปลายไว้ด้านหลัง ดูเหมือนถูกต้องแต่ผิดครับเห็นไหมครับมีความแตกต่างถ้าติดแบบถูกต้องแล้วเนี่ยตัวแผ่นปรับระดับจะถูกเก็บไว้หลัง AirLumba ToGo แต่เมื่อใส่ผิดจะเห็นตัวแผ่นปรับระดับโชว์ออกมาและผลเสียคือน้ำหนักทั้งหมดเวลาที่เราปรับให้ตึงแล้วก็นั่งทับลงไปน้ำหนักจะไปอยู่ที่แกนตรงกลางซึ่งมันบางกว่า และเกิดความเสียหายและหักได้มันมีทริคผมก็เรียนรู้ตั้งแต่ผมใช้ AirLumba ToGo ตอนที่เขาเปิดตัวทีแรกนะครับ วิธีการถอดออกมาก่อนเลย แล้วหงายใส่ AirLumba ToGo ไว้ที่ช่องตรงกลางสอดขึ้นมาแทงกลับลงไปคุณยังหงายแผ่นอยู่เมื่อคุณพลิกกลับเพื่อเอาโลโก้ AirLumba ขึ้นมาเห็นไหมครับเหมือนกันเลยนี่คือวิธีการใส่แล้วก็เอาตัวหัวหมอนเนี่ยสวมลงไป คือถ้าคุณประกอบออกมาแล้วหน้าตาไม่ใช่แบบนี้คือผิด และใช้ไปสักระยะหนึ่ง แผ่นปรับระดับจะหักตรงกลางนะครับ และเมื่อใช้ไปสักระยะคุณจะรู้นะ เพราะว่า ตัวแผ่น AirLumba ToGo เนี่ยมันจะถูกดึงย้อยลงเรื่อยๆคล้อยลงคุณจะต้องมาคอยปรับคอยดึงอย่างเงี้ยคือถ้าคุณใส่ถูกต้องแล้วเนี่ยตัว AirLumba ToGo จะไม่เลื่อนขยับลงมาเลยคุณจะขยับมันก็ต่อเมื่อเปลี่ยนคนขับที่ความสูงไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะครับ และด้วยความที่ AirLumba ToGo เนี่ยดูเรียบง่ายก็จะมีของลอกเลียนแบบเยอะมากๆนะครับจะถูก Copy เยอะมากมีวิธีการดูอย่างไรว่าตัวไหนเป็น AirLumba ToGo ของแท้หรือของปลอมนะครับถ้าเป็นของแท้ คือหีบห่อเขาจะมาแบบเรียบหรูคือถ้าคุณซื้อที่ศูนย์บริการของ Toyota หรือที่บูธ Toyota เวลาออกงานมอเตอร์โชว์งาน Motor Expo หรือแม้แต่งาน Big Motor Sale เนี่ยก็ง่ายเลยได้ของแท้แน่นอนนะครับแต่ถ้าสั่งออนไลน์เขาก็มี Official Shop ของเขาทั้งใน Shopee และ Lazada นะแต่ถ้าดูของจริงเนี่ยจะเห็นความพรีเมียมของตัว packaging เปิดกล่องออกมาหีบห่อต่างๆรวมถึงคู่มือการใช้งานจะพิมพ์มาแบบพรีเมียมเลยและด้วยความที่ติดโลโก้ของ Toyota Accessory ฉะนั้นทำอะไรแบบธรรมดาไม่ได้นะครับผู้ผลิต AirLumba ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์ลำดับต้นๆของ Toyota Accessory นะครับคือสีไทยออโต้ซีทเป็นบริษัทคนไทยนะฉะนั้นจะต้องผ่านมาตรฐานของ Toyota คือในเรื่องของการทดสอบว่าปลอดภัยกับการขับขี่รวมถึงความทนทานเหมือนรถยนต์ Toyota เลยนะฮะซึ่ง AirLumba เขาผ่านมาครบหมดแล้วนะครับถ้าซื้อในช่องทางที่ถูกต้องเนี่ยได้ของแท้แน่นอนนะครับและตัว AirLumba ToGo เองเนี่ย ง่ายๆเลย มี 3 สีเท่านั้น ก็มีสีดำสีเบจสีเทา คือถ้าเข้าไปในช่องทางออนไลน์แล้วเห็นเป็นสีสัน colorful มีสีแดงกำมะหยี่สีม่วงอะไรแบบเนี้ยคือของปลอมครับ ของแท้เขามีแค่ 3 สีเท่านั้น แล้วไม่เหมือนกันเลยในเรื่องของวัสดุหุ้ม วัสดุหุ้มจะต้องปลอดภัยในการขับขี่ เวลาที่ติดตั้ง AirLumba ToGo ลงไปบนเบาะนั่งแล้วนะครับ หลังเราพิงไป ขับด้วยความเร็วเข้าไปในโค้ง จะต้องไม่สลิปไม่ลื่นไหล มันเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ตัวผืนผ้าของเขาเนี่ยสามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้นะหรือถ้าอยากจะลองจับของจริงทั้งตัว AirLumba ToGo และไปลองใช้งานรุ่น Pro Expert ที่มีสวิตช์ไฟฟ้าแล้วกดให้มันนวดหลังเนี่ย ก็ผมเชิญชวนนะครับ ไปพบกับเจ้าหน้าที่ของ AirLumba ได้ที่บูธโตโยต้าในงาน Big Motor Sale ระหว่างวันที่ 19 ถึง 28 สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา ไปในงานเนี่ย นอกจากจะได้ลองเล่นแล้วนะครับ ถ้าเกิดสนใจ ไปซื้อที่งานปกติก็จะมีส่วนลดด้วยนะครับ เวลาเขาไปออกอีเวนต์ต่างๆนะฮะ แต่ถ้าไม่สะดวกมาที่งาน จะสั่งซื้อออนไลน์ก็ต้องเลือกช่องทางที่น่าเชื่อถือ ผมแนะนำให้สั่งซื้อผ่านร้าน Official ของ Toyota ใน Shopee และ Lazada นะครับ แต่จะสั่งซื้อออนไลน์ได้ก็เฉพาะรุ่น ToGo นะครับ เพราะว่าเราสามารถติดตั้งได้เอง แต่ถ้าเป็นรุ่น Pro Expert ต้องไปสั่งซื้อและติดตั้งในศูนย์บริการของ Toyota เท่านั้น เพราะว่าต้องติดโดยช่าง เพราะมีอุปกรณ์ไฟฟ้า และจะได้การรับประกันคุณภาพตามมาตรฐานของ Toyota ด้วยครับ และสำหรับใครที่ให้ศูนย์บริการติดตั้ง AirLumba ToGo มาจากศูนย์นะครับ ก็อย่าลืมทวงตัวสติกเกอร์สุญญากาศ เดี๋ยวนี้จะเห็นว่าคนที่ติดตั้งทั้งตัว ToGo แล้วก็ Pro Expert เนี่ย ใน ToGo เขาจะมีในกล่องมาเลย ก็คือสติกเกอร์สุญญากาศบอกว่ารถคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ AirLumba คล้ายๆกับที่เราบอกว่า Baby in Car อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็เพื่อจะบอกว่าเราใส่ใจสุขภาพนะฮะเวลาขับมาเจอกันเนาะว่าเป็นสังคม AirLumba เหมือนกันครับ สำหรับสินค้า AirLumba นะฮะทั้งในรุ่น ToGo และ Pro Expert ผมเป็นนักรีวิว แต่ก็เป็นลูกค้าจริงด้วยนะครับ ก็อยากจะฝากความปรารถนาดีถึงทุกท่านนะครับ ท่านใช้เองก็ดีซื้อฝากญาติผู้ใหญ่ก็ดีนะครับ เพราะว่าหลังเนี่ยถ้าได้ปวดแล้วเอาคืนยาก ท่านที่ยังไม่ปวดลองหามาใช้ดู ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดไปศึกษาข้อมูลดูนะครับ ไปดูรีวิวจากคนที่เขาใช้งานจริง ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ และหลาย ๆ คนมักจะซื้อ AirLumba ToGo เป็นของขวัญญาติผู้ใหญ่ รวมถึงให้ของขวัญคนวัยเกษียณทั้งเจ้านายรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ ตรงนี้ผมชื่นชมเลยครับ โดยเฉพาะคนวัยเกษียณ โดยปกติด้วยช่วงอายุวัยของเขาเนี่ย จะเดินจะเหินปกติก็เจ็บป่วยง่ายอยู่แล้ว และเมื่อต้องขับรถเป็นระยะทางไกลๆ ไปพบปะเพื่อน งานคืนสู่เหย้า reunion ต่างๆ โอกาสเจ็บกล้ามเนื้อหลังเป็นไปได้มาก ฉะนั้นมี AirLumba ToGo ติดรถไว้ จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตไปข้างหน้า ได้แบบไม่ต้องพะวงหลังครับ